อืม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
คลิปนี้เนี่ยมันอาจจะมีเสียงรบกวนเพราะฉะนั้นขออภัยด้วย
อืมก่อนจะเริ่มคลิปผมก็อยากจะทำอะไรพวกคุณอย่าง
พวกคุณเนี่ยมีเกมที่ชอบไปหรือเปล่า
อืม ไม่นับพวก อาร์ วี Roblox Free Fire แล้วกัน เพราะพวกนั้นมันเกมออนไลน์ แต่เกมที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเกมออฟไลน์นั่นเอง
ก็ตามชื่อคลิปเลยครับ และนี่คือแปดอันดับเกมที่ถูกถอดออกจาก Play Store ผมเปลี่ยนจากตัว O เป็นโลโก้ Play Store เป็นไงเท่ใช่ไหม
ซึ่งคลิปนี้มันจะเป็นเชิงวิจารณ์กับรีวิวนะ เพราะฉะนั้น
ถ้าข้อมูลขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยมาในที่นี้นะครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยลิ้นพันหมดแล้ว
อันดับที่แปด
กูลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ
Call of Mini Zombie ภาคสอง ทำไมมีภาคอื่นๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ผมขี้เกียจเอามา เนื้อเรื่องของเกมนี่ก็คือมันมีบริษัทบริษัทหนึ่งที่มันสร้างเชื้อไวรัสซอมบี้ขึ้นมา ซึ่งจุดประสงค์ของการสร้างคือมึงสร้างมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้
อืม ก็เกมมันสิบกว่าปีที่แล้วอะเนื้อเรื่องก็ควายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เกมเนี่ย ไอ้เฮียลินผัดไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เราจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่ต้องเอ่ออะไรต่อวะลืม เราจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่จะต้องฝ่าฝูงซอมบี้ แล้วก็ แค่นั้นจริงๆครับแม่งไม่มีหาอะไรละ เพราะความสนุกของเกมเนี่ยมันอยู่ที่เล่นกับเพื่อน แต่ด้วยความที่ว่าเออเซิร์ฟเวอร์ปิดเพราะว่า บริษัทขาดเงินทุนอะไรประมาณนั้นแหละมั้ง เพราะถ้าเกิดเราเอาชื่อเกมนี้ไปค้นใน Play Store มันจะไม่มี ไม่มีแม้กระทั่งชื่อบริษัทไอ้แต่โดยรวมเนี่ยเกมมันก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะ วงเล็บเปิดกูโกหกวงเล็บปิด เกมมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับมันอยู่ใน Roblox สำหรับผมเนี่ยเกมมันก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ เพราะฉะนั้น ห้าเต็มสิบแล้วกัน เจนไว้ ต่อไปกูจะเลือกเรียกชื่อเกมนะไอ้เหี้ยคลีนชิบหาย เกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ยิงผีดิบแล้วก็เจอบอสแต่ละด่านแล้วก็เก็บแฟชั่นเออแล้วก็ยิงผีดิบอีกทีหนึ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งวนเวียนอย่างนี้ไปไม่รู้จบผมยังเล่นไม่จบหรอกเกมมันถูกเอาออกไปซะก่อน และชื่อเกมแม่งดันไปคล้ายกับดาราหนังผู้ใหญ่ด้วย และแม่งไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญนะ เกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก Resident Evil บวก โฟร์ Dead แล้วก็มาบวก Minecraft อีกทีหนึ่ง เนื้อเรื่องก็ถือว่าสมเหตุสมผล หนีออกจากเมืองที่มีการระบาดของเชื้อซอมบี้ ถึงกูจะสงสัยก็เถอะว่าเชื้อซอมบี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ระบบการต่อสู้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยครับ ขอชมจากใจเลย ส่วนอาวุธก็ไม่ต้องพูดถึงครับเยอะแน่นอนแต่ใน footage คือมันน้อยไปหน่อยผมขี้เกียจอ่าน ส่วนคะแนนผมขอให้ไปเลยครับสิบเต็มสิบ มันถือว่าเป็นเกมที่สนุกอย่างแท้จริง ถึงมันจะมีบั๊กแล้วก็ เอ็น พี ซี แม่งโง่บัดซบ ทำถึงแค่อันดับที่ห้าก็พอแล้วกูเหนื่อย และเราก็มาถึงเกมที่เป็นตำนานอีกหนึ่งเกมแล้ว เกมที่กราฟิกก็ถือว่าโคตรสวย ฉาก cutscene ก็โคตรจะอลังการ เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และผมจะลืมพูดถึง gameplay ของเกมนี้ไปได้ยังไง นี่คือเกม เอ ฟ พี เอส ที่ดีที่สุดในยุคเลยก็ว่าได้ พูดได้เต็มปากนะครับว่าถ้าเอาเกมสมัยนี้มาเทียบเนี่ย แม่งอาจจะเทียบเกมนี้ไม่ติดเลยก็ได้ ด้วย gameplay ที่ไหลลื่น ศัตรูที่พร้อมจะเล่นงานเราได้ทุกเมื่อ และจะพูดอีกครั้งก็คือ cutscene ของเกมเหี้ยนี้แม่งโคตรสุดยอด เนื้อเรื่องของเกมนี้เอาตรงๆผมจำไม่ค่อยได้แล้ว เกมนี้เนี่ยมันถูกเอาออกไปซะก่อนผมรู้สึกเสียใจมากเลยที่ไม่ได้เล่น แต่ไม่เป็นไรโหลด เอ พี เค เอาก็ได้ ส่วน gameplay ผมว่าพวกคุณน่าจะเห็นไปบางส่วนแล้ว งั้นก็ ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะหรอก และนี่ก็คือเกม Nova สาม ไม่มีให้โหลดละ